สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งแล้วนะครับวันนี้ส่งงานอีกชิ้นครับ กับ แอล สามหกศูนย์แปด
Okay.
ประกอบเสร็จใส่เสร็จ จัดไปเลยครับปั่นนาตมพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงลั่นกลางๆ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ เสียงลั่นลั่นนุ่มๆเพราะๆลูกค้าท่านใดที่สนใจท่อรถไถนะฮะสายรั่น รุ่นยอดนิยมครับตัวนี้ ตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เสียงนุ่มๆเพราะๆเลย ปั่นนาตม มีพักมีไส้ อ่าไดปลายไทเทนะครับ ตัวนี้ อ่าดูได้เลยครับ ปั่นนาตมครับผมพี่น้อง สนใจก็ทักที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งได้เลย วันนี้ส่งงานอีกชิ้นครับ เล่นโคลนเล่นตมกันไปเลย ส่งเสร็จก็ลุยเลยครับ ประกอบเสร็จก็ จัดไปเสียงลั่นลั่นทุ่งไปเลยพี่น้อง อ่าตัวนี้แบบมีพักมีไส้พักในนะครับ ลั่นกลางๆ เสียงก็ ไม่ถึงกับลั่นไม่แตกครับลั่นนุ่มๆเสียงแน่นๆกับ แอล สามหกศูนย์แปด ฮะ กับท่อสวยๆค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ สายซิ่งสายรันสายแรง อย่าลืมทักมาเลยสนใจสั่งจริงได้จริงเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเลดงานไดสีเต็มใบ งานเลดสามศูนย์สี่ทุกชิ้นงานครับของอั๋นท่อรถไถซิ่งอ่ะจะมีแค่คอท่อนะฮะที่เป็นเหล็กชุบโครเมียม เหล็กชุบดำสำหรับค่าย อั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับยันมาคูโบต้า หรือเป็นอิซิกิยี่ห้ออื่นไปสายดัดแปลงสายซิ่งก็ สั่งมาได้เลย ใส่ได้หมดครับ ฤดูทำนา ช่วงฤดูทำนาก็รถสายซิ่งสายรันสายแรงก็รั่นทุ่งกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองกันไปเลยอ่าตัวนี้ก็เป็นฮะ ส่งงานเรียบร้อยครับพี่น้อง ปั่นนา สวยๆรอบนี้ก็จะต้องปั่นอีกรอบหนึ่งครับ สุดท้ายก็จะ ปล่อยน้ำออกครับหว่านข้าวกันได้เลย อ่าฝั่งโน้นครับ พี่น้องชาวนาก็ ทำนา ลากและลากโอ่งให้เป็นร่องนะครับร่องน้ำน้ำทิ้งนะครับ นี่ก็หวาน วันนี้เรามาส่งงานถึงที่เลย กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ สายซิ่งสายดันสายแรง ทักมาได้เลยนะครับ ใส่จริงได้จริงครับของเรา ตรงรุ่นสเปคตรงรุ่นระบุรุ่นมาได้เลยนะฮะ ส่งให้ถึงที่สำหรับสาย รถไถสายดัน ทุกที่ทุกแห่งทั่วไทยครับส่งได้สั่งได้เลย เย่ ฟังเสียงกันเลยครับลั่นกลางๆแบบมีไส้มีพักรุ่นยอดนิยม อ่า สวยๆท่อไดสี ปลายไทเทนะครับมีพักมีไส้ ลุงสวยๆนะครับ คลิปนี้ผมขอขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ